คำประกาศเกียรติคุณ พลเรือเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรกิติวงศ์ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ ของผู้บัญชาการทหารเรือ เนื่องในวันอาภากรวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าราชการ ทหาร ลูกจ้าง และพนักงานราชการกองทัพเรือที่รักทุกนาย ในโอกาสที่วันอาภรณ์ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพลเรือเอก เจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรกิติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาของทหารเรือไทย ได้เวียนมาบรรจบ ครบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ผมขอเชิญชวนให้ทุกท่าน ร่วมกันรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อกองทัพเรือเป็นอเนกประการ พลเรือเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรกิติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ประสูติเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาโหมด เมื่อทรงเจริญพระชันษาได้ สิบสาม ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เสด็จไปทรงศึกษาวิชาการทหารเรือณประเทศอังกฤษ หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาได้เสด็จกลับ และทรงเข้ารับราชการในกรมทหารเรือ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งขณะนั้น กิจการในด้านต่างๆของทหารเรือ ยังมิได้มีความมั่นคง เนื่องจากนายทหารเรือที่เป็นคนไทย และมีความรู้ด้านวิชาการทหารเรือมีจำนวนน้อย ต้องว่าจ้างชาวต่างชาติมาปฏิบัติหน้าที่ นายทหารในหน่วยต่างๆของกรมทหารเรือ และในเรือหน่วย ด้วยพระทัยอันแน่วแน่ที่จะปฏิรูปและพัฒนาการทหารเรือให้มีความเข้มแข็ง เพื่อเป็นหลักสำคัญในการป้องกันประเทศได้อย่างแท้จริง พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระสติปัญญาในการพัฒนา และวางรากฐานให้กรมทหารเรือ มีความก้าวหน้า ทัดเทียมนานาอารยประเทศ โดยได้ทรงจัดทำโครงการป้องกันประเทศทางด้านทะเล อันประกอบด้วย ความต้องการกำลังรบทางเรือ และแนวความคิดในการใช้กำลังทางเรือ ซึ่งเป็นแผนการทัพฉบับแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งกรมทหารเรือขึ้นมา ต่อมาได้ทรงปรับปรุงการศึกษาของโรงเรียนในเรือ ให้มีการฝึกภาคปฏิบัติในเรือรบเพิ่มขึ้น เพื่อให้นักเรียนในเรือมีความรู้ความสามารถในการเดินเรือในทะเลลึก และได้ทรงนำนักเรียนในเรือไปฝึกและอวดธงในต่างประเทศเป็นครั้งแรก โดยเรือหลวงมกุฎราชกุมาร ซึ่งใช้กำลังพลประจำเรือที่เป็นคนไทยทั้งหมด มีเส้นทางเดินเรือไปยังสิงคโปร์ ปัตตาเวีย ชวา และเกาะ มันลิทัน นับเป็นการประกาศศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิให้ต่างชาติได้ประจักษ์ ในความรู้ความสามารถของทหารเรือไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ครั้นเมื่อทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารเรือ พระองค์ทรงเห็นการไกลว่า บริเวณอ่าวไทยตอนบน มีจุดยุทธศาสตร์ทางทะเลที่ดีที่สุดคือ บริเวณอ่าวสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พระองค์จึงขอพระราชทานที่ดินที่สัตหีบ จากพระบาท สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อใช้เป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือ ซึ่งเป็นที่ตั้งหน่วยกำลังรบที่สำคัญของกองทัพเรือในปัจจุบัน นอกจากพระปรีชาความสามารถในด้านกิจการทหารเรือแล้ว พระองค์ทรงมีพระราชหฤทัยสนใจในด้านการแพทย์ ทรงมุ่งมั่นศึกษาความรู้เกี่ยวกับตำราแพทย์แผนโบราณ จนสามารถ ให้ความช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย โดยไม่ได้ทรงรับสิ่งใดตอบแทน พระเกียรติคุณในนามหมอพรจึงได้กระจรกระจายไปทั่ว นอกจากนี้ ได้ทรงพระนิพนธ์เพลงทหารเรือ พระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารเรือ อันเป็นตำแหน่งสูงสุดของทหารเรือในขณะนั้น แต่เป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติราชการไม่นานก็ทรงประชวร จึงทรงกราบถวายบังคมลาไปประทับณที่ประทับตำบลหาดทรายลี จังหวัดชุมพร และสิ้นพระชนม์ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ในขณะที่ทรง เจริญพระชันษาเพียง สี่สิบสี่ ปี พลเรือเอกลือชัย รุจิต ผู้บัญชาการทหารเรือ
กองทหารยก ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตรงหน้า ระวัง ปฏิญา
นัดที่เจ็ด นัดที่แปด นัดที่เก้า นัดที่สิบ นัดที่สิบหนึ่ง นัดที่สิบสอง นัดที่สิบสาม นัดที่สิบสี่ นัดที่สิบห้า นัดที่สิบหก นัดที่สิบเจ็ด นัดที่สิบแปด นัดที่สิบเก้า สิบเก้านัดยิงจบ เรียก เอา